สวัสดีครับ วันนี้เรามีเรื่องราวดีๆสำหรับใครที่อยากสนใจเกี่ยวกับสาขาศาสนา วัฒนธรรม และสังคมศาสตร์ครับ
ใช่ค่ะ หลักสูตรสาขาศาสนา วัฒนธรรม และสังคมศาสตร์ของเรา ไม่เพียงแค่เปิดมุมมองโลกใหม่ๆ แต่ยังพัฒนาทักษะอีกหลายด้าน ในโลกการทำงานของคุณอีกด้วยค่ะ
หลักสูตรนี้เรียนอะไรบ้าง เราศึกษาระหว่างศาสนาและวัฒนธรรม สร้างความเข้าใจที่ลึกซึ้งต่อสังคม รวมถึงการคิดวิเคราะห์ในประเด็นสำคัญต่างๆ
กับคำถามที่ว่าจบแล้วทำงานอะไรบ้างนะคะ มีอาชีพหลากหลายที่รออยู่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนักวิชาการวัฒนธรรม นักวิชาการศาสนา นักวิเคราะห์นโยบาย นักทรัพยากรมนุษย์ หรือแม้แต่บุคลากรในการศึกษาทั้งในภาครัฐและเอกชนค่ะ
อยากเป็นส่วนหนึ่งในหลักสูตรนี้ทำได้ง่ายมากครับ แค่สมัครเข้ามา
โอกาสดีๆแบบนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ มาเริ่มต้นสร้างอนาคตของคุณไปกับหลักสูตรศาสนาวัฒนธรรมสังคมศาสตร์ไปด้วยกันค่ะ
แล้วพบกันในหลักสูตรสาขา ศาสนา วัฒนธรรม และสังคมศาสตร์ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ขอบคุณครับ